งั้น
มันไม่เดินนี่ว่าใส่ครึ่งก้อนเลยโอ้เป็นไงมันไม่เดินสักที
อ๋อ ผิดตรงนั้นผิดเต็มร้อยเลยใครเป็นคนแนะนำ
ก็ ไอ้เนี่ยแหละคนส่งนั่นแหละ
ถ้าเป็นดินทรายผมจะบอกคำเดียวหน้าร้อนขอให้แยกให้ห่างกัน
อืม
ห่างเหมือนผมแนะนำเมื่อกี้
ให้ลมมันพัดผ่านได้
มันจะไม่มีปัญหาเนี่ยอย่างหน้าหนาวเนี่ยเดี๋ยวสังเกตสัก10 วันหรือ15 วัน ยกดูข้างใน
อืม
เส้นมาตรงนี้ทำไมตรงนี้อย่างนี้เราก็ต้องเหมือน
อืม
ถ้ายกดูตรงกลางปุ๊บเส้นใยจะมีปัญหาหน่อยก็ขยายให้เขากว้างหน่อยๆก็ได้
อืม
ขยายเนี่ยผมหลวมๆหน่อยแต่นี่ เอาเรียงก็นี่ไอ้เราควรจะไม่แน่นเนาะนะ
อืม
เขาไม่เรียงแบบ ไอ้ให้มันได้อย่างนี้ อันนี้คือถ้าเป็นหน้าร้อนไม่ได้หน้าร้อนต้องขยับ
อืม อืม
ให้ห่างมากยิ่งมากยิ่งดีครับอย่างนี้ไปเลยที่เราเยอะ
อืม
คราวนี้ลมได้ทั้งหมด
อ๋อ
แต่ทางเดินเราก็เป็นเดินอย่างนี้แหละแต่เราก็ เอาน้ำเป็นละอองหรืออะไรราดบ้างอาทิตย์ละครั้งหนึ่งก็ได้หรือไม่ราดก็ได้มันอยู่ที่อากาศของเรา เนาะ ง่ายอย่างนี้แต่ ปัญหามันขึ้นอยู่ที่การแก้เนาะ เราคนแก้นั่นได้ก็
ใช่ใช่
เราจะได้ดูตามฤดู เหตุตามฤดูนะครับ
ใช่ ใช่
หน้าหนาวมันก็จะเป็นอย่างนี้แต่อากาศนี่ก็เราเปิด
เนี่ยเราไม่ได้ความรู้จากเขาเลยนะไม่ได้ทั้งหมดแม้แต่การตัดขั้วดอกเวลาเก็บดอกแล้วบอกว่าพี่สอนหน่อยที่ตัดยังไงให้มันเร็วขึ้น
อ๋อ ครับ
เขาก็ไม่อยากจะสอนเราไม่อยากจะเปิดอะไรให้เราเลย
ก็เนี่ย
เราโอ้โหเราก็ต้องมาเรียนรู้กันเราเอง
ก็ อย่างเงี้ยเนาะสมมติว่าเราจะขายวันละ10 กิโลหรือเราไม่ต้องจ้างคน 4,000 3-4,000 ก้อนน่ะ
อืม
เราไม่ต้องมาจ้างคนเยอะ
ง่ายดีไม่งั้นโอ้โห
เรากรีดวันละ500
อืม
500เราก็จะได้ เก็บวันที่หนึ่งกรีด
ผมเยอะไง
วันที่หนึ่งเราจะได้เก็บวันที่ 28 18 ถึง
ผมที่บ้านมีหลายใบ
20แล้วอีก2 วันนั้นก็จะเลื่อนไปอีกเราจะได้เก็บเป็นทุกวันไอ้ตัวใหม่หมดนี้ตัวนี้สอนเนี่ยเหตุพวกนี้มัน20
อืม อืม
วันอยู่แล้วต้องเก็บ
อืม
เอ้ยมึงวางไว้ไหนวะเนี่ย
นี่ ตั้งแต่กรีดนะ
ใช่20 วัน
ก็
โอ้ยมีอยู่รุ่นหนึ่งไม่ถึง20
ไม่เป็นไร
วันจะไม่รีบโชยน้ำไม่ดีเลย
เดี๋ยวผมแปะเอง
เนาะ
ไม่ได้เหตุตัวนี้
ต้อง20 วันถึงจะโชยน้ำบนได้
ไม่ใช่หูหนูอ่ะเรากรีดเสร็จปุ๊บกรีดแผลวันนี้กรีดแผลวันที่หนึ่ง
กี่วัน อ่าอ่า อ่า
ประมาณอาทิตย์หนึ่งให้แผลเขาสนิทก่อน
อืม
แผลเนี่ยเริ่ม
เริ่มมีใย
เยื่อนี่เริ่มมีใยปิดแผลแล้ว
ใย อืม
คราวนี้เราก็โชยแค่เป็นฝนสะดุ้งเหมือนว่าฝนตกแล้วหายไปเลยพูบมาหายอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้น้ำตัวนี้มันจะเลี้ยงแผล
อืม
ถ้าเราลาดโอ้ลงจนพื้นไหลไปนองเนี่ยแผลเราจะเน่าเพราะน้ำมันเข้าเยอะ จากวันที่1
อืม
ถึง 7นี่หนึ่งนี้เราปล่อยธรรมชาติของเขากรีดไว้แฝงไว้นี่ให้ธรรมชาติให้แผลเยื่อเขาเนี่ยเปิดอย่าเพิ่งปิดเปิดให้มันแผลเนี่ย
7 วัน อืม
กรีดสมมติว่าเกิดวันที่1กรีดปุ๊บแฝงมาเลย ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือ5 วันเราดูแผลอ๋อถ้า5 แผล5 วันมีแผลเริ่มปิดแล้วเริ่มสนิทหน่อยๆแล้ว แค่เอาเปิดน้ำอ่ะฝนตกไล่ช้างปุ๊บหายไปแค่เกาะนี่ก็จะไหลลงเลี้ยงแผลเลี้ยงดอกเล็กๆคราวนี้มันจะขึ้นมาเร็ว
อืม
อืม
ไม่ใช่อยู่ๆเราก็ลงโครมเดียว
อ๋อ
อ่ะแล้วเราวันหนึ่งฉีดช่วยกี่ครั้ง
วันแรก
ไม่ วันแรก
ก็อย่างนี้แหละวันละครั้งสองครั้งก็ได้แค่พอสะดุ้งเราเขาเรียกแล้วเลี้ยงตัวเล็กมันนะ
อืม
แล้วก็1 ถึง 10 วันแล้วเริ่มเป็นปิงละคราวนี้ก็เริ่มหนักขึ้นอยู่กับตัวเราแล้ว
อืม
อืม
ขึ้นอยู่กับตัวเราแล้วพอมันแห้งเราต้องให้เขาเราก็ต้องปิดอย่างเงี้ย
อืม อ๋อไอ้ประเทศแบบให้น้ำวันละหลายรอบนี้มันถึงได้แผลเข้ามั่งเป็นราเขียนว่าให้น้ำเยอะเกินมันเข้าปากแผล
ก็ คือมันแผลนี่มันขึ้นอยู่ที่ว่าแผลหนึ่งที่เราเริ่มกรีดวันที่1เนี่ย แล้วให้น้ำวันไหนกรีดแล้ว
10 วัน
10 วัน
10 วันมันก็
เพิ่งจะโชยน้ำข้างบนลูกอ่ะ
บนลูกแค่พอสะดุ้งอะนะ
อืม ไม่สะดุ้งดิมันก็สะดุ้งอยู่ได้
เนี่ยเห็ด
มันแต่ว่ามันได้โชยได้วันหนึ่งอะวันหนึ่งวันหนึ่งแต่มันต้องมีสองสามรอบต่อวันอะ
อันนั้นคือเป็นแผล10 วันนี้มันเริ่มเป็นปิงแล้ว
อืม
เป็นปิงขึ้นมาเริ่มเป็นปิงเริ่มขึ้นเป็นจะเป็นใบแล้ว10
อืม อืม
วันนี้มันเริ่มออกเป็นใบของหนูแล้ว
อืม
ถ้าเราให้น้ำตั้งแต่ที่ผมเริ่มโชยนะกรีดวันนี้ที่1สมมติเรากรีดวันที่1วันที่5เนี่ยเราเริ่มเลี้ยงน้ำแล้ว
อืม
เลี้ยงแค่พอสะดุ้งอ่ะฉีดผ่านโพกเนี่ยคือไม่ให้ไหลเป็นทางคือน้ำที่มันเกาะบนก้อนนั้นมันจะไหลลงตามแผลเลี้ยงแผล
ถ้าเราจำเป็นไหมจะต้อง ไล่ฉีดหมดทุกลูกทุกราวอะไรเงี้ย
ทุกราวที่เราแฝงแล้วอ่ะ
ต้องให้โดนทุกลูก
ก็ฉีดเนี้ยมันก็คือข้างบนพูบเนี่ยเราก็แค่มันเนี่ยมันก็จะไหลแบ่งลงไป
ให้มีละอองมันก็ละอองมันไปเอง
แบ่งมันก็คือเกาะเลี้ยงแผลละ
มันก็จะไล่ลงมากระถางกันเอง
จากที่7ที่5 6 7ก็เริ่มเป็นแผลเริ่มใหญ่ละ9 10ก็เริ่มเป็นปิงใหญ่แล้วเริ่มมีใบละ
ครับ
อืม
แล้วอีก5 วัน10 วัน10 วันก็เริ่มเป็นใบของหนูเริ่มใบใหญ่ละ
อืม
20 วันเห็ดพวกเนี้ย20 วันต้องเก็บไม่เก็บก็จะเน่าใบจะไม่สวย
อืม
ถ้ารอให้เต็มถ้าสมมติว่าเห็ดเนี่ยเรารอให้เต็มที่จน40 วันเลยนะนี่กี่วันกรีดน่ะ
ครับ แรกๆก็35หลังๆมันไม่ค่อยเดินก็
ไม่รู้อ่ะ 30
เมื่อก่อนนี่
ไม่คือกำหนดจริงๆอ่ะ
ผมมาทำแรกๆครั้งแรกเลย35วันประมาณ35วันเนี่ยเหลือประมาณ4นิ้วอย่างเงี้ย
30
โอ้ยนี่ช้าเกินไปเลย35 วันถ้า35 วันนี้มันต้องเต็มนี้แล้ว
เหรอ
เห็ดอ่ะ
โอ้ย 35วันยังไม่เต็มเลย
บางลูกก็เต็มบางลูกก็เต็มบางลูกก็ไม่
ก็ถูกต้อง
เหลือตั้ง4นิ้วอ่ะ
เต็ม
ถ้าไม่เต็มนั่นคือไอ้เขาผสมขี้เลื่อยเปียก
อืม อืม
ขี้เลื่อยน้ำขังตูดอ่ะ
อืม
บางลูก
ทำก้อนๆอ่ะ
บางลูกจะเหลือ4 นิ้วบางลูกก็จะเต็มบางลูกก็เหลือ 2 นิ้วเหลือนิ้ว
ก็มันก็ขึ้นอยู่ตามฤดูอีกอ่ะขึ้นตามอยู่ฤดูที่ว่าต้องฉีด
นี่ คือหน้านี้นะหน้า
หน้านี้ก็อย่างนี้ไม่เป็นไรนะประมาณ35 วันจะเต็มไม่เต็มเต็มไม่เต็มขอครบ30 35 วันต้องกรีด
อืม
เราไม่ต้องเกินเราต้องรอให้เต็มไม่ได้พวกเนี้ย
ไม่เกิน35วันต้องขีด
กรีดแล้วมันจะลงเร็วไง
เออ
เพราะหนึ่งแน่นใช่ไหมเรากรีดแปลงปุ๊บมันคราวนี้ลมอากาศถ่ายเทปุ๊บคราวนี้เมื่อเส้นใยเขาจะลงเร็วแล้วเราช่วยน้ำด้วยอีกด้วยแล้วก็ยิ่งแผลขึ้นเร็ว
ได้อากาศ อืม อืมอืมอืมอื